ครับ สวัสดีเย็นๆ นะครับ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 ครับ จำใจครับ จำใจต้องปล่อยนะครับ <laughs> นะครับ RT 100 โครงสิงห์สยามของเรานะครับ น่าจะมีเจ้าของแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ทางนะครับ สุโขทัยครับ โอ้ย 500 กว่ากิโลครับ เช็คเบิ่งแล้วครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ก็จะมีนะครับ RT 100 โครงสิงห์สยามนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็มีล้อยางนะครับ ล้อยาง ล้อเหล็กที่ติดกับรถนะครับ มีคาดกับผานนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ คาดผานครับ คาดผานนะครับ นะครับ ล้อยาง ล้อยางนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ผมไถนานะครับ รีวิวเป็นประจำครับ ราคาหน้าปกนะครับ 30,000 นะครับ 30,500 บาทนะครับ ราคาหน้าปกนะครับ RT 100 โครงสิงห์สยามนะครับ สติ๊กเกอร์เหลือทุกจุดนะครับ สวยๆ ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ยังไม่มัดจำนะครับ เป็นสัญญาทางใจเนาะนะครับ อุปกรณ์ตามนี้นะครับ เสี่ยนะครับ เอาไปใช้นะครับ เห็นว่าเอาไปใช้เลย ถึงยอมปล่อยนะครับ ปกติเอาไว้ใช้ก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ โนนไทยรถไถมือสองครับ ยังเหลือหลายคันนะครับเด้อ ทั้งผุ้นนะครับ เหลืออีกหลายคันนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงช่องนะครับ แล้วก็นะครับ โฆษณาด้วยนะครับ ET 95 นะครับ ตัวนี้ก็ทำสีเรียบร้อยนะครับ สวยๆ หัวนะครับ หัวคุมมาเรียบร้อยนะครับ หัว ET 11 แรงนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังไม่มีเจ้าของ แล้วก็สายช่างนะครับ สองตัวนี้นะครับ ราคา 8,500 นะครับ สตาร์ทติดนะครับ 8,500 เอาทั้งเครื่องทั้งโครงไปเลยนะครับ นะครับ โอ้ มาถึงเรียบร้อยครับ แบบไม่ได้นัดหมายนะครับ แบบไม่ได้นัดหมาย <laughs> กำลังรีวิวครับ มาเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันแล้ว โอ้ย นะครับ รถพ่วงของแท้ครับ รถพ่วงครับ สวยๆ ครับ คันนี้ครับ สายบิ๊กจิ๋วครับ สายบิ๊กจิ๋ว สายบิ๊กจิ๋วมาอีกแล้วครับ โอ้ย กำลังรีวิวนะครับ ส่งงานลูกค้า <laughs> ของอุปกรณ์โอ้สาลี่งามแท้คันนี้ไหม สาลี่คือกระทัดรัดดีแท้หวัสดีพ่อ สวัสดีครับโอ้ยมาส่งโดยไม่ได้นัดหมายครับฝนตกแห้งพอๆทั้งคุณ
โอ้แห้งครับ
ฝนตกอยากดูเดือดครับจำเป็นต้องมาส่งนะครับ <laughs> นะครับรีวิวยาวๆเลยนะครับกำลังรีวิวรถนะครับแบบไม่ได้นัดหมายเลย อ่ะ ตัดต่อแม่
นะ
เดี๋ยวไปตัดต่อเอา โอ้มาดูแม่มาดู โอ้ตัวนี้ครับมาดูครับ นี่ยอดขอบ แนวหมอบกาได้นี่ นะครับของแท้นะครับเป็น ที่แนวหมอบตะกร้าครับติดมาพร้อมครับโอ้ตัวหนาได้นี่
มาดูตัว นี่มาอย่างหนอกนักหนักเลย
เล็บยังดีอยู่เนาะ
เล็บหนาๆครับเล็บหนาๆครับ
เรียบยุบแถว
โอ้นึกว่าเล็บพญาครุฑ
ยังบ่ทันได้ใส่งานมัน
เล็บหนาๆครับของอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ยังแหลมๆเลยครับขาดครับ มา
แนวมอกาแถมปวกด้วย
เดิน โอ้คือตะปูติปีดีแท้
น่ารักเนี่ยล่ะ
สลี่แม่พร้อมใช้งานดีๆได้นี่
งาน
เป็นนะครับ ET 80 นะครับโอ้สวยครับสวยสวย ET 80 มาอีกแล้วครับ สายลายเสือครับสายลายเสือครับ ตลาดต้องการครับลายเสือครับ
งามเลยดัง
อุ้ย
บิ๊กจิ๋วลายเสือครับบิ๊กจิ๋วลายเสือ
มวนพร้อม
โครงสวยเนาะ
บิ๊กจิ๋ว 88 นะครับ
โครงสวยเนาะพ่อเนาะ
สวยสวย
พร้อมใช้งานครับล้อยางล้อยางครับมาแม่มาดูใกล้ๆรีวิวไปได้เลย ล้อก็สวยครับเดี๋ยวล้างครับเดี๋ยวล้างใส่ลงสแลก
ห่วยบ่มีหม่องตีดอก
เอางามด้วยล่ะ
นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ
เอาปลดหลอกก่อนปลดกิน ดึงค่อยจับ
ได้บ่ล่ะพ่อ
ที่ยกยกจับไว้ได้
นี่เราพอก่อนสรุปเนี่ย
บ่รู้บ่รู้
รีวิวไปด้วยเลยนะครับวิธีการเอารถลงเท่ได้ละพ่อก่อน
จับจับเจ้าจับลงไปเด้อข้างไว้นี่ข้างมันก่อน ปล่อยลง เอาไปทางไหนให้
อุ้ยทำไมเก็บไม่พอ
นัดไม่ดูที่นัด
ขอมารับตัวเลยนะครับ ขออุปกรณ์ครับไม่ขนลงเลย โอ้หล่องามดิ
งามเนี่ย
อย่างหนาๆเลยเดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงยาวๆไปเลยคลิปนี้นะครับ หัวแต่ตัดหญ้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรอมือนี่ครับ <laughs> ตัดหญ้าครับตัดหญ้าว่าสิ มัน ว่าสิพาทีมงานโลกาครับ <laughs> โลกาดำเขา นะครับที่เฮ็ดอีพี่ก่อนก็คือเขากำครับเขากำศรีลาพร นะครับตัดหญ้าแล้ว คิดว่าพ่อเพิ่นสิบ่มาส่งให้ โอ้ยตัวสิหามาได้เด้อพี่น้องหายากคักซุมื้อนี่ รถกับเขาเริ่มเขาเศร้าผลิตแล้ว เพื่อจะได้แต่ละขั้นครับ เขาเรียกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย <laughs> อึดครับเริ่มอึดแล้วว่าสั่น เพื่อจะได้แต่ละขั้นพี่น้องเอ้ย นะครับมันเป็น มันเปรียบเทียบก็ยังสมบัติสิทธิ์สุดท้ายของครอบครัวเขาเจ้าแต่ละมันผูกพันนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเจ้าของเขาไม่ขาย
โอ้
โอ้งามเลยเห็นไหม
เท้าสวยเนาะ
ไม่มีที่ซึมแล้วครับไม่มีหม่องซึมเลย เดี๋ยวล้างครับเดี๋ยวล้างครับเจอกันครับ
โอ้ โอ้งามเลยพ่อ โอ้สวยสวยตัวนี้สวย
เดี๋ยวรอฟังเสียงครับรอฟังเสียงโอ้ล่องเห็นไหมนี่ นี่มาดูตรงนี้แม่แม่รถใช้งานไม่ใช้งานเขาดูตรงนี้นี่ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ยังไม่สึกเลยนะครับ ล่องสวยๆ
โครงก็สวยเลยพ่อเนาะ โครงสวยมากเลย ไม่มีดามเลย
โอเค
โอ้โครงงาม ลายก็สวย อ่ะ
กำลังรีวิวสิขายรถอีกเลยครับเดี๋ยวนี้
ฮะ
ออกมาพอดีเลย กำลังสิเชียร์ ตากฝนไปเลย เสร็จอยู่ไหม
เขาอยู่ลงกับคิดว่าอะไรอยู่
อยู่แล้วเอาพ่อ
มันจังติด
หมุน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 เอาซื่อๆพ่อ
อันนี้มาห้อง เอาไปกัน นะอย่าไม่ไปช่วยกัน มาต่อ เดี๋ยวกันติดลงแล้วไปปลอดภัย
อีพ่อคือบ่หมุนเอา
บอกแล้ว
บ่ถนัดบ่
ถ้าหมุนเอานี่มันลงเร็ว มันลงเร็ว
มาฟังเสียงเลยนะครับ
โอ้
ฟังเสียงกันเลย
ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบครับ
พยายามมันตูดมัน
เอา ที่ใส่เกียร์เนี่ยแล้วก็ใส่เกียร์ถอยไปเลยบ่พอนี่
ใส่ไปได้ก็บ่เป็นหยัง หัวมันลงจังหน่อยมันเปิด
ใส่เกียร์ว่างไว้บ่
บ่ใส่เกียร์ว่างบ่ได้
บ่แล่นเติบมันว่ารถบ่นี่
บ่แล้ว
ความสามารถเฉพาะตัวครับ
เอาขึ้นเกียร์ว่างจังหน่อยด้วย เอาเขาไปทางจังหน่อย
เออนี่เพราะว่าง่ายกว่าได้นี่ โอ้เบานิ่มครับเบานิ่มครับ
มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ใช้ความชำนาญ10 ปี
เอาไม้ปุ่นแล่นเลยก็ได้ เอาไป
สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
ต้องข้าม สองวัน
รถเดินหน้าถอยหลัง
ขยับมาแม่รีวิวก่อนเลยนะครับ เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยครับเรียบร้อยครับ ถอยได้ถอยได้ครับ เดี๋ยวล้างครับตอนเย็นเดี๋ยวล้าง
เอาเดินนายบ้างมาเดินนายด้วย
เอาเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหน่อย
โอ้
เด็กก็ดี
เบรกดีนะครับ
ถอย
ระบบเบรก ABS
เอาเกียร์สองถอยบ้าง
เกียร์สองครับเกียร์สองเกียร์สอง
โอ้
เข้าได้ทุกเกียร์นะครับเข้าได้ทุกเกียร์ครับ สายมินิมอลครับมินิมอล เอานี่ลงครับพ่อเดี๋ยว
ขยันลง ขยันลง คล่องไม่ซื้อหรอกคล่องบ่ฟังอย่างคล่องน็อต คล่องโอ้ยอย่าดึงขาดคล่องไม่ซื้อดึง เอาขาดขยะมันเอาไหม
มาขยับไม่เอาฟังเสียงฟังเสียงก่อน
เสียงมวนเนาะ
กินงอนดิ
เบานิ่มนะครับเสียงฟังเสียงนะครับ อันนี้กำลังเบานิ่มนะครับเบานิ่ม คลิปนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับ มาฟังนะครับ โอ้ควันดับปืนเลยครับ พูดอ่ะ นี่คือระบบเผาไหม้ที่สมบูรณ์ต้องมีไฟออกมาด้วยนะครับ <laughs> เสียงดีครับเสียงดีครับมา ดูรูปลักษณ์ใกล้ๆนะครับเป็น ET 80นะครับ ET 80โครง สายบิ๊กจิ๋วครับ สายบิ๊กจิ๋ว88ลายเสือครับมาอีกแล้วครับ Limited Edition มาอีกแล้วโอ้ เราเสาะแสวงหานะครับรถมาเพื่อลูกค้าโดยตรง ไม่มีผุมีดามนะครับ สวยๆนะครับ โอ้เดี๋ยวล้างครับเดี๋ยวล้างเจอกันครับ มันไปแก่กามาอยู่ว่านี่คือ นนไทยรถไถมือสองสวัสดีครับ มาดูนะครับสาลี่ครับสาลี่ครับอู้สาลี่ขั้นนี้งามนะครับ ไม่ดูหนาๆเลยครับ โอ้ยไม่ดูหนาๆครับ มินิมอลดีมากนะครับ ล้อยังมีลมนะครับโอ้ผมมีผุเลยนะครับสวยๆครับ สาลี่ไม้ดูครับขนของขนขี่ยางครับ เห็นป่ะครับไม่หนาติ๊กเลยครับ ยกมาตะกี้นี่ นะครับนักครับ ดูรอบๆนะครับ อ๋อเพลาใหญ่นะครับเพลาใหญ่ <laughs> สวยๆครับสวยๆครับ